วันนี้
ครับเรามาชมคลิปหนึ่งนะครับนี่คือการล้
นี่คือ EP 2ใช่ไหมครับ
างไส้ครับ
EP 3ก็คือ เอาไป อ่อมใช่ไหมครับ
แต่ขี้เกียจสิถ่ายให้
ล้างไส้ล้างไส้นี่ไงเพราะมันไม่ไส้มันเหนียวไม่ออก
อืม
ออกได้
เอา
มีลูกมันด้วยนะ เต็มเลย ลูกมันเต็มท้องเลย
มีลูกด้วยเหรอ หูเลือดเต็มเลย
นี่คือลูกมันในรังไข่นะฮะ
เหรอ
ให้ตัว
หายตัวอยู่1 2
โอ
ลูก้มันขึ้นมา
อันนี้มันมีหัวใจด้วยนะ หัวใจสีแดงๆเลือดๆนั่นน่ะตรงกลางนั่นนะสีหัวใจโอ้ยไม่กินเลย
น่ากินไหม
กินไม่ได้
กล้ากินไหมป่ะ
ต้มหัวใจกินเลยเหรอ
กินสิอร่อย
ตัวเสียงอ๋อ
น่ากินไหมป่ะ
นี่มาใช้มาใส่เนี่ย
น่ากินไหมป่ะ กล้าว่ามันน่ากินหรือเปล่าล่ะ
มันดูเหมือนมีเลือดอะ
ปีศาจ
เลือด
เอาเป็นอย่างนั้นแหละต้องมีเลือด
1 2 3 4 5
ทุกอย่างก็มีเลือดทุกอันนั้นแหละ นี่คือล้างนะเนี่ย
นะครับ
ล้างมันสะอาดกว่า
ล้างแล้วทำไมมันต้อง โอ้โหดูน่าสยองมากใช่ไหมครับ สยองไหมครับ
ล้างตรงนี้ให้มันสะอาด ล้างน้ำ นี้เราก็เอาตัวที่ล้างนี้ไปอ่อมนี่ อ่อมได้
เอาไปออมเดี๋ยวก็ต้องทำให้มันหมด
ล้างแล้วก็สับสับสับเป็นชิ้น แล้วพ่อจะสับไว้
เดี๋ยวจะสับไว้พรุ่งนี้ก็สับไหมครับ
นี่จะสับไว้
สับไว้ตอนนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้เอาไว้
เพราะว่า EP 3มันจะได้นั่นใช่ไหมครับ ลืมไปว่ามันมีขั้นตอนแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
นี่ครับขั้นตอนนี้ด้วย
ลืมใช่ไหมครับเมื่อกี้ ตอนถ่ายเมื่อกี้ครับ
ครับลืม
ลืม
ไม่มันเป็นตามขั้นตอนไง
นะครับ
ทำไปตามขั้นตอนมัน
พี่สับอย่างโหดเหี้ยมเลยครับ สับอย่างโหดเหี้ยมเลย สับแรงเกินไปไหมครับ สับเอาหางมันออกไหมครับ
หางมันออกแล้วนะครับ
มันยังมีอยู่ครับ
ขาไม่เอาทิ้งตีนมันทิ้งไป
หางเอาทิ้งทำไมครับ
หางยังไม่ทิ้งครับ เดี๋ยวเราไปล้างอีกทีนึงใส่อันนี้คือล้างนั่นอันนี้คือ
นะครับ
เราสับแล้วก็มาแค่ล้างอีกทีนึง
นะครับ โอ้โหน้ำดูโหแล้วจะจัดอังการอะไรขนาดนั้นครับ ใส่รองเท้าก่อนนะครับใส่รองเท้าก่อน
ขามันตีนมันเราไม่เอา
ใส่รองเท้าก่อนนะครับ โอ๊ย นี่นะครับ นี่คือ น้ำล้างอะไรครับ ล้างหนูใช่ไหมครับ แล้วก็ล้างไส้หมู
ใช่ครับ หนู
เอ้ยหนู ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่คือที่ล้างไส้หนูนะครับ
เราสับแล้วเราก็ไป
ให้ผมดูครับ
แช่น้ำล้างอีกทีนึง หลายๆขั้นตอน
แล้ว ล้างหลายๆที
มันจะได้สะอาดครับ
ล้างหลายๆทีใช่ไหมครับ
ครับจะได้สะอาด
นะครับ มันคือหัวนมมันเหรอครับเมื่อกี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เหมือนหัวนมมันเลย กลิ่นเหมือนหมูย่างเลยครับ
หอมไหม
กลิ่นเหมือน
หอมน่ากินได้ปะ
หมูย่างเลยหมูย่างไม่ใช่หนูย่างนะหมูย่าง กลิ่นเหมือนหมูย่างไม่ใช่หนูย่างนะครับ
หมูย่างใช่ไหม
ใช่นะครับ
ตีนมันเราไม่เอานะตีนเราทิ้ง
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ามันไปเหยียบอะไรหลายๆอย่างเราก็ไม่ต้องกิน แค่ตีนมันเราก็ไม่ต้องเสียดาย
ป้าครับมันเพิ่งเกิดมาแล้วค่ามัน
ตัวที่มี
เพิ่งเกิดแล้วเอามามันมากินเหรอครับ มันก็จะเป็นยังไงครับ
กินได้ถ้ามันไม่เหยียบอะไร อันนี้ไปเหยียบอะไรหลายๆอย่าง เราก็ไม่ต้องกิน
มันมีตีนนะครับแล้วน่าจะสับตีนทำไมครับไม่เก๊ะ
สับทิ้ง ตีนมันทิ้ง
ครับ ผมหมายถึงว่าทำไมไม่กี้ทำไมไม่สับตีนออก
นี่คือชิ้นเนื้อมัน อันนี้คือหางเราไม่ทิ้งนะ
หางมันกินได้นะครับ
แล้วก็ กินได้
หางกินได้ <laughs> มันตกครับ
ไม่เป็นไรครับ
เอามาล้างได้ใช่ไหมครับ
เราก็มาล้างได้เพราะเราต้องล้างอีกแล้วเนี่ย
เนี่ยคือ
ตัวนี้ทีนี้
นี่ก็คือหนูนะครับหนูที่ถูก เผาผลาญไปแล้วนะครับ นี่ก็คือเตาแก๊สของเรานะครับ ใช่ไหมครับ นี่ก็คือเตาแก๊สของเรานะครับ เหมือนเป้ายิงปืนนะครับ ในปืนสไนเปอร์ อุ้ยไส้ทะลักเลย ไส้ มันดูเหมือนเลือดเลยครับมันคือหัวใจหรืออะไรครับ มันคืออะไร
มีทุกอย่างอยู่ตรงนี้
เหรอครับไส้หนูเหรอครับ
มีทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้
ไส้หนูเหรอครับ
ครับ
ไส้ทุกอย่างที่เป็นไส้เอาออกหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่เอามา
เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอะไร
เพราะว่าไส้นี่มัน ถ้าไปสดๆมันก็โอเคอยู่ ถ้าสดเลยเนี่ยเราก็กินอยู่ อันนี้มันไม่สดเท่าไหร่
ไอ้
ก็ทิ้งไป
ไส้ที่มันเป็นสีเขียวอ่ะมันก็กินไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ พอถ้าเกิดมันเป็นสีเขียวแล้วมันก็แสดงว่ามันจะไปแล้ว มันเริ่มจะไปแล้วมันเริ่มจะเนี่ย
มันเริ่มจะตายแล้วเหรอครับ เหรอครับ
มันเริ่มจะกลายเป็นไปทางเน่าอย่างเงี้ย
นะครับ
อันนี้มันก็ยังไม่เขียวหรอก
มันยังไม่เขียว ยังเขียวใช่ไหมครับ
เราก็ไม่กิน
แต่ว่า เมื่อกี้ครับ Facebook มาครับ เฟซบุ๊กมาครับเมื่อกี้ เลือดมาโดนผมเลยครับ น้ำมันมาโดนผม
มันต้องได้อาบน้ำอีกแล้วพ่อก็อาบน้ำ
น้ำมันมาโดนขาผมครับ
นี่เสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำ
ใช่แล้วครับ
ไปล้าง
เมื่อกี้เพิ่งอาบน้ำมาใช่ไหมครับ
อาบใหม่อีกได้เพราะน้ำมีเยอะแยะ
ใช่ครับไม่ถ้าแค่น้ำมันหมดก็ จ่ายค่าไฟใช่ไหมครับ
ครับ
บริเวณท้องฟ้านี่ก็มืดมากเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปนะครับซูมเข้าไป นะครับซูม ให้ชัดๆนะครับ นี่ครับ นี่คือถ่ายแบบละเอียดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แบบละเอียดเลยใช่ไหมครับสับแบบละเอียดเลยใช่ไหมครับ
ละเอียด
สับละเอียดละอับใช่ไหมครับ ดูสิครับเลือดอาบเต็ม
ล้าง ถามว่าไปล้าง
ดูครับเลือดในหม้อนั้นครับ
น้ำล้างไม่ใช่เลือดมันเป็นน้ำล้าง
นะครับมันโดนอะไรครับทำไมมันเป็นสีแดง
มันก็โดนเลือดนั่นแหละ
ตรงนั้นนะครับ
ครับ
หม้อตรงนั้นนะครับ
ให้เลือดตรงนี้ไปล้างมันก็จะออกเป็นเลือดออกมา
นะครับ
ครับ
ครับเลือดมันเอาไว้เลี้ยงร่างกายใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะคนเราถ้าไม่มีเลือดก็คือตาย
นะครับไม่มีหัวใจก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่
หัวใจอ่ะมันใช้เลือดในการหล่อเลี้ยงใช่ไหมครับ
ใช่
หัวใจจะทำให้เราขยับได้ใช่ไหมครับ
หัวใจคือไว้หายใจไง
นะครับ
ถ้าหัวใจไม่ทำงานก็หายใจไม่ออก
แล้วปอดเอาไว้ใช้ในการทำอะไรครับ
หายใจ
หายใจใช่ไหมครับ
เลือด หัวใจมีหัวใจไว้เต้นไว้สูบฉีด <coughs> หัวใจนี้คือสูบฉีดเลือด
ถ้าหัว
ปอดนี้ไว้หายใจ
ใจไม่เต้นแล้วครับมันก็จะ
ก็คือตาย
ตายใช่ไหมครับ
นะครับ
ตรงนั้นทำไมแมงมุมมันอะไรครับ แมงมุมมันไต่ลงมา นั่นนะครับหนูที่ล้างเลยใช่ไหมครับ ตรงนั้นครับตรงนั้นนะครับตรงนั้นเดี๋ยวซูมเข้าไป
ใช่ ที่เรา เอา
นะครับหนูตัวนี้นะครับ
จะเอาไส้มันออก คือเราไม่เอาไส้มัน
สับแบบละเอียดเลยนะครับ สับละเอียดเลยนะครับ
เอาไส้มันลงมาเอา
ต่อไปนี้ก็จะไปอาบน้ำนะครับ
แล้วหลังจากนี้เสร็จเราก็ไปล้างตัวเองทีนี้
นะครับ ผมเกลียดไอ้ไส้สีเขียวมากเลยครับ ไส้สีเขียวนี่มันขยะแขยงมากเลยครับ
น่ากินมากหรือเปล่า
กบอะมัน เอ้ย หนูน่ากินอยู่นะแต่ว่าไส้หนูไม่น่ากินเลยอะ หนูอะดู ไส้หนูสิโอ้โห หนูมีอวัยวะเยอะเหรอครับ มันมีอวัยวะเยอะใช่ไหมครับ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่แล้ว
โอ้โหน้ำเลือดเต็มเลย
นี่เราต้องเอาน้ำตรงนี้ไปใหม่ ล้างใหม่
ใช่แล้วครับ
ถ้าน้ำมันเยอะเยอะแล้วเราก็ล้างใหม่ตรงนี้
ใช่แล้วครับ ล้างแล้วก็อะไรนะครับ เพราะว่ามันจะได้เอาไปต้มอยู่ไหมครับ
ต้มให้ไส้มันต้มให้หมา
ใส่มันต้ม
หมาจะได้กิน
เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอเสริมอยู่ในช่องของก้าวมันดอนฟาร์มนะครับ
เรา
คลิปเสริมนะครับ มันจะเป็นคลิปให้ อะไรนะครับอวัยวะหมาใช่ไหมครับ เป็นภาคเสริมใช่ไหมครับ จะถ่ายในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
อ้อม
ใช่แล้วครับ ไอ อวัยวะหนูที่อันนั้นอะเอาไปออมแล้วอะ เดี๋ยว
ชิ้นส่วน
ใช่แล้วครับชิ้นส่วน
เรียกชิ้นส่วน
ผมจะ เอาไปถ่ายในคลิปก้าวบอลฟาร์มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ่ายในคลิปก้าวบอลฟาร์มเป็นคลิปเสริม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ฝากกดไลค์ในกด
นรภัทร FC Channel
และก้าวบอลฟาร์มด้วยนะครับ
ครับ
ว่าจะมีคลิปนี้ และนี่ก็คือน้ำเย็นนะครับน้ำเย็นคุณเตรียมมาทำอะไรครับ
น้ำเย็นมากินครับคนกินแน่
นะครับ
ครับ
เอาไปกินนะ
เอาไว้ให้คนกิน คนยังไม่กินเลยเดี๋ยวคนกินก่อน
เพราะว่ามันได้แล้วมันต้องล้างมือก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าไม่ล้างมือมันจะสกปรกใช่ไหม
ถ้าเราจั บหนูแล้วเราต้องล้างมือก่อน
ใช่แล้วครับเพราะว่าหนูมันสกปรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อู้ ใคร เสียงมาจากไหนครับ
อึ่งร้อง
อะไรนะครับ
ครับ อึ่งมันร้องอยู่ตรง
อึ่งร้อง
นี่มันบอกหวยหรือเปล่าเอ่ย
นะครับ
เมื่อกี้ไง
นะครับ มันบอก ปอบปอบปอบเลยครับ เสียงปาดปาดเลยครับ
แม่ บอก
เสียงกบมันร้องเสียงนี้เหรอครับ กบมันร้องเสียงโอบโอบมันไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
แต่ว่าอันนี้มันร้องแอด แอดเลยครับเสียงนี้
ไม่เหมือนกบเหรอ
ใช่นะครับ
เหมือนอะไร
มันเหมือนเสียง กระแทกอะไร เหมือนไม้กระแทกกับเสาอะเสียง อย่างเงี้ย ตุดเลยครับ คุณว่า นรภัทรว่าเสียงนี้มันเหมือนเสียงอะไรครับ
มีเสียงอึ่งร้องว่ะ
นะครับ ปกติอึ่งอ่างมันร้อง อบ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 อย่างนี้ไม่ใช่เหรอครับ เตากระทะก็มีเยอะมากเลยแถวนี้นะครับใช่ไหมครับ
นี่มันที่ล้างจาน
ตรงนี้มันคือหลังบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ล้างแถวนี้มันล้างจานมาล้างจานแล้วก็ทำเป็นครัว
เนี่ยครับที่ล้างจานอยู่ตรงนั้นครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับนี่คือที่ล้างจานนะครับ
ล้างครัว
เนี่ยครับล้างจานอยู่นะครับ แล้วก็ปลูก ต้นไม้ไว้เล่นๆใช่ไหมครับ ปลูกต้นไม้เล่นๆใช่ไหมครับ แถวๆนี้
ครับผม
และแถวนี้ก็เลี้ยงปลาด้วยนะครับตรงนี้มีปลา3ตัวนะครับให้กินลูกน้ำตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับอ่างล้างปลาก็ดูมองไม่เห็นหน่อยนะครับ ใช่ไหมครับ ในคลิปก้าวนั้นฟาร์มก็ จะถ่ายในวันศุกร์ นะครับ
วันนี้ไงวันศุกร์ ของวันเสาร์
ใช่ครับ
พรุ่งนี้
จะถ่ายทุกวันศุกร์นะครับ ก้าวมันนั่นฟาร์มนะครับ ถ่ายทุกวันศุกร์นะครับ วันศุกร์และวันพฤหัสนะครับ พฤหัสบดีก็ได้นะครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่สับแรงเกินไปไหมครับ
จะได้ขาด
นะครับ
ครับ
ถ้าสับไม่แรงเหรอครับ
จะไม่ขาด
แล้วไปอยู่ที่อื่นได้ไหมครับ
ได้ครับ กระเด็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะเดินมาใส่ขาผมครับ เนี่ยครับ
ต้องอาบน้ำใหม่อยู่แล้ว
ใช่แล้วครับ
ครับ
โอ้โหชิ้นส่วน
เดี๋ยวเราทำตรงนี้เสร็จเราก็ไปอาบน้ำ
ใช่แล้วครับ ตอนขั้นตอนที่3ก็จะไปออมใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้เช้าครับ
ใช่แล้วครับพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ก็จะมีคลิปเสริมอยู่นะครับนั่นก็คือคลิปจากก้ามเล่นฟาร์มใช่ไหมครับ
ครับ
จากช่องผมนั่นเอง นะครับ ว่าจะไปถ่าย ถ่ายหน้าผม สัก ที่หนึ่งนะครับ ถ่ายเป็นหน้าปกคลิปนะครับ
ว่าหน้าเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เจ้าของคลิปเจ้าของช่องนี้เป็นหน้ายังไง
ใช่ครับ
ไม่รู้เลยเป็นหน้ายังไง
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหม
ของช่องนรภัทรก็มีรูปไปแล้วนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมเป็นคนเอาใส่เองนะครับ ผมเป็นคนเอาใส่เองนะครับ รูปของผมมันเป็นรูปใน Slendytubbies นะครับ ตัวละครหนึ่งอะ ที่โหดเหี้ยมมากนะครับ อันนี้
ไปบอกแม่ครัวไปเอาถุงมาสิ
นะครับ
เอาถุงมาเพื่อ แล้วคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเพราะว่า ติดตามพรุ่งนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนรภัทร FC Channel
ใช่แล้วครับ
คือพรุ่งนี้เราจะอ่อม หนูให้ดู
ใช่แล้วครับ แล้วก็มีคลิปเสริมจากก้ามาล้นฟาร์มด้วยนะครับ
ว่าอ่อมยังไงครับ ครับผม
บ๊ายบาย
โอเคครับ